อาทิตย์ที่ 14 คืนกองที่ 3 วันที่ 8 ครับ คุณอยู่กับเน XQME นะครับ ปึ๊บ วันนี้มีโอกาสได้ไปเรียน เรื่องของเครื่องกรองน้ำมาด้วยทุกคนครับ ตัวรุ่นใหม่เนาะ eSpring รุ่นใหม่นี้ถือว่าตัวเทพมากๆเลยเนาะ ตัวนี้มันสามารถกรองไมโครพลาสติกได้ด้วยอ่ะน่าสนใจมากๆเลย เราก็ประหยัดน้ำมากๆเลยนะ ถ้าเกิดว่าเทียบแบบต้องแบบซื้อน้ำขวดกินเนี่ยมันเนาะใครที่แบบต้องแบกน้ำเข้าบ้านเนาะแบกน้ำขึ้นคอนโด แบกน้ำขึ้นตึกเนี่ยเนาะ เจอนี้เข้าไปนี่ครับหนาวแน่นอนนะฮะ แล้วก็น้ำมันแบบกรองน้ำแร่ได้คือแบบโอเคเลยอะเนาะตัวเนี้ยเวลากรองเนี่ยมันยังคงแร่ธาตุไว้อยู่ไง แต่ว่าไอตัวที่มันมาใหม่เนี่ยคือมันสามารถกรองไมโครพลาสติกได้ไงหนึ่งเดียวในโลกนะตัวเนี้ยนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ โอ้โหตอนนี้แบบขอแบบบีบฉ่ำๆแล้วก็เล่นโซนตัวทีก่อนเลยเนาะลงมาตรง จมูกนะครับ ใครที่ได้ลองใช้ Artistry 14 คืนแล้วบ้างเนาะนะครับเป็นยังไงบ้างก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับมาเมาส์กันหน่อยนะว่าใช้แล้วเป็นยังไงบ้างเนาะเผื่อได้มี มุมมองอย่างอื่นบ้างในการใช้งานอะไรเงี้ยเนาะนะครับด้านข้างขวา อันนี้คือด้านข้างขวาเนาะ ด้านข้าง ไปด้านข้างซ้ายนะฮะ วันนี้เพิ่งไปตัดผมมาใหม่ด้วยเรื่องของเรื่องเนาะนะครับรู้สึกว่ามันเคลียร์หน้ามากขึ้นนะฮะสำหรับ Artistry 14 คืนหลอดที่ 8 ก็จบประมาณนี้ครับทุกคนฮะแล้วก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนึง EP วันพรุ่งนี้ครับคือในหลอดที่ 9 ครับผมเนี่ย XQME ครับ